มาแล้วครับทีมงานกู้ภัย เสียสุนทรห้านาที สุนทรห้านาทีอึบอึบ อึบ แน่นอนเลยวะ เฮ็ดหวาดเสียวแถวหัวหน้า
เอาวะเอาให้มันโดดอย่าให้มันเหลือสักบาท เจ๊งไปเลย
เฮ็ดหวาดเสียวแท้
คนมาทางไหน เรื่องอะไรเนี่ย
ร้อย กู้ภัยครับไปกู้ภัย ขี่สร้างครับขี่สร้าง ไปกู้ภัยครับ ช้างเหล็ก กู้ภัยรถเกี่ยวคูโบต้าเสียดิดติดอีกแล้ว ครับติดอยู่มือหนึ่งขึ้นหนึ่งแล้ว เสียดิดติดอีกแล้วครับ รถไถกลับมาดึงแล้ว คลองน้ำครับร่องน้ำ นี่รถไถกลับมาดึงก็ติดถอดหางเลย รถไถผู้ใดมาดึงนี่ ฮะ
มันต้องบวกแล้ว
รถไถผู้ใดมาดึงคือบ่เอาหางมาน้ำนี่
ที่นี่ละ ผมไม่ได้ของดอก
<laughs> ผู้ใดเอาไปได้เอามันไปโหลดดิ
แบกแล้ว
<laughs> แบกกันเลย
แบกไปเลย
เอ้ย
เอาเต้นให้คู่ ให้เพิ่นกล้วยกำลังเด้อกล้วยกำลังออกแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาถึงได้ง่าย
ดึงข้างหลัง
เออ ดึงแกนรวมดอก
ปีนี้ติดจักเทียแล้วเสียดิษ
ซีไอซีบ้าง
เฮ็ด
เจ้าเอ้ยซีหาหาเทือ
หาเทียแล้ว
หาเจ้าหาเทือ
ค่าเกี่ยวเขานี่
บ่มี
ให้ตักค่ารถดึงก็พอ
บ่พอบ่พอ
บ่พออีกเอ้ยเนาะเสียดิษเจ้าก็ได้เนาะ
เอาไอ้ละ ไม่ต้องได้เกี่ยวกันหรอก
มาแล้วครับมาแล้วทีมงานกู้ภัย เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
เอาได้ลมเอ้ยไปรถ
เออมองได้ลม เสียดิษว่ามาเลยบ่ย่าน อืม
ต่อไปหน้าไฟดาวบ้านรถ
ต่อไปนะไปนะ
ส่งว่าดิ
เออทีมงาน หลากกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเบิ่งโอ้ยเนาะเสียดิษเลย
เนาะเวียนกรรม
ฉายาเจ้า เอฟ ซี ข่อยให้ฉายาเจ้าแล้วเสียดิษติดประจำ เสียดิษติดอีกแล้ว
เขาเฮ็ดยังผิด
เดินมาแบบ ระมัดระวังครับ <laughs>
เอารถเกียร์มากระตุกขางไปบ้านกระตุกมันสิเด็ดแน่กระตุกขาง เออกระตุกตรงนี้มันก็ขึ้นเลยเนาะ เออก็กระตุกซื้อนะกระตุก
มามันย่างไปกลับขึ้นมันจะย่างไปปองใด
ทางเก่าหุ่นละ
เจ้าขึ้นลงเจ้าขึ้นลงไปห้องน้ำจะสั่น
รถแรงรถแรงเขาไปได้จังสี่ละ
มันถอดรถเลยอยากลง
พอคือเอาสลิงไง
อันนี้อันนี้ก็ง่ายได้หรอ ไหนมั้งนี่มันขาดหรอมั้ง เอาทีเดียวพอเนาะเอาหลายเสร็จแล้ว
เริ่มทำการคล้องสลิงแล้วครับ
พร้อม รู้ว่าสลิงเราขาดไหมรู้ว่าโซ่เราขาดไหมขาดไหม
สลิงเนี่ยมันค่อยมั่นใจ โซ่ในย่านขาด โอ้
พร้อมนี่ มันโลมโลมเนี่ย เอามาติดเครื่องมาได้ดิ เอาติดเครื่องมาเลย บ่ได้ดอกติดนี่
โอ้รถแมคโครก็ลงครับ
แล้วแล้วพร้อมพร้อม นับก่อนนับก่อนนับก่อนหาใหม่ก่อน
นี่ละต้นนี่ละลงเลย มีไม้ต้นนี่แหละ โอ้รถแมคโครลงครับ เอาลงนี่ละเออ เอาต้นไม้ก่อนครับเอาต้นไม้โอ้ยมีต้นไม้ต้นเดียวหนึ่ง ลมครับลม โมเมนต์งานง่ายละบัดนี้ บ่ง่ายเด้อบาทนี่ครับ ต้นไม้ลงแล้วครับเหยียบ มีต้นไม้ต้นเดียวซ้ำ
แห้งแห้งแห้งหลายเลยบอก
มันเข้าไปใกล้บ่ได้มันลม
เดี๋ยวพอดีเราเที่ยวไอ้คนยกพวกกัน ตัวมันก็ลอยอยากกินดินเหรอครับ ที่เจ้าเฮ็ดพวกขึ้นตัวกับพวกเหนือ
<laughs>
ส่งให้เอาสลิง
ว่าไปถึงสองหล่อเลยวะหล่อเดียว
เขาสิเอาหยัง
สองโลเลย วางพวงเลย
โอ้ดินขาดเนาะ
ดินขาดมันเป็นแบบไหน
นั่นแหละเห็นว่าดินขาดนั่น
แบบไหนครับ
นั่นน่ะมันขาดลงเลยนั่น
เจ้านี่มึงจะแท้เด็ก
วะ
ความความความ พอ โอ้ยหน่อ ไปติดเครื่องล้อมันหมุนบ่
เอาไปติดเครื่องมาไหม
โอ้โหขาด
มันมัดไม่ดีนะพร้อมไปด้วย ถังน้ำมันนี่
เสียดิษนี่นักสูอีดีเด้
โอ้สูงสูงไปเดียวดอกสูงขึ้นไปลอยไปดอกฟ้าเลย
คน คน คนสุดยอดเลยเนาะครับ
อีหลีเด้
คนสูแห้งคนมันแห้งเนาะ
โอ้มันก็ยังมันใสอยู่เลยเนาะ
อืม
เขายังว่าบดีอยู่เขายังว่าอะไรอยู่
บ่
เออ เออมีสมัยภูมิใจ
ทำการแสดงรอบใหม่เอาโอ้ ยังไงมันดึงยาก ลมแห้ง ไม่โคกับลมครับนี่
พร้อมมาโซ่โซ่
เบิ้ง
พร้อมเอาสลิงดีกว่า พร้อมให้สัญญาณด้วย
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ หมุนมาเจ้าหมุนมาเสียท่อน หมุนมาเออหมุนมา หมุนมาเลยหมุนมาเลย เจ้าหมุนมาเลย <laughs> เสียดิดขึ้นได้แล้วยิ้มได้แล้วครับ เสียดิดติดอีกแล้ว ยกหางไทยขึ้นครับ รถไถมาดึงติด ถอดหางไว้ครับ
มองมองลากสลิปเราไปกองไม้กันนั้นเดี๋ยวรถติดเดี๋ยว
หางไถครับรถไถมาลาก ติด ก็เลยถอดหางไว้ยกขึ้นมาครับ ขึ้นแล้วครับเสียดิดขึ้นแล้วไปยังทางนั้นโอ้ <laughs> ถอยมาพี่ถอยมาพี่ ถอยมาพี่ โอ้ยระเบิงน้ำยากเลยวะ ถอยขึ้นมาอีก ถอยขึ้นมาอีก <laughs> โอ้ยเนาะ มันสิติดอีกด้วยนะ เกือบมันตกหลุมมาหัน แมคโครล่ะครับบาทนี้สิไปแบบใด ดินขาดแล้วครับ ที่มาทางนี้แล้วมาว่ามันขึ้นทางเก่าบ่ได้นี่ ขึ้นไปล่องทางเทิงนั่น แมคโครล่ะมันสิไปยังไงบาดนี่
ไปห้อยเก่าแล้ว
โอ้ยห้อยเก่าไปบ่ได้ เออ ลงแล้วเด้นั่นทางนั่นนะ ลงแล้วเด้ทางนั้น
ออกจากกระแทกเลย
กำลังบิดตัวออกมามันบิดเลยบ่ได้เด้ มันบิดเลยบ่ได้เด้ เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน คักแล้ว บอกแล้วเอาใหม่ก่อนแหม มันจะเอาบ่ถึงเนี่ยน่ะ ลมครับแมคโครลงโอ้ บ่ถึง เอาโซเกาะโซเกาะ นี่นี่ว่ามาโซก่อนโซโซ งานเข้าอีกแล้ว
บอสยนมายางมาจากมือ ยนมาจากมือ มันมันเป็นตะขึ้นไหนเนาะดีดีไปเนาะ
โอ้ยเนาะ มาซอยเขาเจ้าของจมระบาดนี่
เอายาเอายา
โอ้ลมยังหักเด่น อ้าว
แห้งที่เจ้าของจมไปอีก
ไปเลยไปยาวไปยาวเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดโม่เลย
งานเขาเจ้าแล้วเสียทอดเอ้ย ดึงเขาเจ้าของจมมันนี่
พร้อม เอาเอาโซ่มามาลากไม้นี่ออกได้ไหม นี่ใครจะยึดหาใหม่มาให้ไหม เอามัดไม้ออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อ
งานงอกแล้ว เสียไง